สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ 9 มกราคมนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับจะเป็นสูตร2ตัวบนล่างชุดเดียวนะครับ ก็ พยายามคิดขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ยก็ลองรับชมกันดูนะครับ ย้ำนะครับ สูตรชุดเดียวมีความเสี่ยงสูงนะครับ อาจจะมาหรือไม่มาก็ได้นะครับ ยังไงก็ พิจารณากันดูนะครับ วิธีคิดนะครับ สูตรที่1นะครับ เราก็จะใช้สูตรเลขเด่นของเรานะครับ นั่นก็คือหลัก พันนะครับ บวกด้วยหลัก10และบวก8คงที่นะครับ อันนี้คือวัดไปที่ตัวเดียวเลยนะครับ สูตรที่2นะครับ ก็ใช้หลักหมื่น1ครั้งนะครับ บวกด้วยหลัก10 1ครั้งและบวก1คงที่นะครับ เริ่มคำนวณกันตั้งแต่งวดเดียวออก 440369 นะครับ สูตรแรกนะครับ0บวก6เป็น6นะครับ6บวก8คงที่ได้4นะครับ สูตรที่2นะครับ4บวก6เป็น0นะครับ0บวก1คงที่ได้1ก็จับประกบนะครับ ก็จะได้4 1นะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ ออก54145นะครับ ก็เข้าเป็นงวดที่1นะครับ งวดต่อมานะครับ4บวก4เป็น8นะครับ8บวก8คงที่ได้6สูตรที่2 7บวก4เป็น1 1บวก1คงที่ได้2นะครับ เม็ดเดียวก็6 2นะครับ ผลรางวัลงวดถัดมานะครับ ออก6 2 6 6 3นะครับ เข้าเป็นงวดที่2นะครับ งวดต่อมานะครับ3บวก2เป็น5 5บวก8คงที่ได้3สูตรที่2 5บวก2เป็น7นะครับ7บวก1คงที่ได้8นะครับ เม็ดเดียวก็38ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ ออก8 4 5 3 8นะครับ งวดนี้มาที่2ตัวล่างนะครับ งวดต่อมานะครับ3บวก4เป็น7นะครับ7บวก8คงที่ได้5 สูตรที่2นะครับ8บวก4เป็น2 2บวก1คงที่ได้3นะครับ5 3นะครับ ผลรางวัลงวดสมาออก6 5 3 7 6นะครับ ก็เดินมาทั้งหมด4งวดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเม็ดเดียว งวดประจำวันที่9นะครับสูตรแรกนะครับ7บวก5เป็น2นะครับ2บวก8คงที่ได้0สูตรที่2นะครับ0บวก5เป็น5 5บวก1คงที่ได้6นะครับ เม็ดเดียวก็คือ06นะครับ ชุดกันก็จะมี16นะครับ17 07 05นะครับ แล้วก็15อันนี้เป็นชุดกันนะครับ เม็ดเดียวคือ06นี่นะครับมันก็ ชุดที่เน้นนะครับก็06ก็จะเป็น07 17 16นะครับ เพราะว่าชุดนี้ถ้าเดินหน้าเป็น23ก็จะได้63อีก1ชุดนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับย้ำนะครับว่าตัวเดียวมีความเสี่ยงสูงนะครับ สูตรอาจจะไม่มาหรือมา ก็แล้วแต่นะครับว่า ใครจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ ครับทีนี้นะครับเรามาดูสูตร2ตัวล่างกันอีก1สูตรนะครับ ก็พยายามคิดสูตร3ตัวนะครับก็ยังหาสูตรที่มัน เดินดีๆไม่ได้นะครับสูตรหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูสูตร2ตัวล่างกันบ้างนะครับแต่ใน งวดนี้มีทั้งหมด9ชุดนะครับผมจะใช้เลขเด่นล่าง3ตัวนะครับมาจับประกบกัน2สูตรนะครับ วิธีคิดสูตรที่1ก็จะเป็นสูตรเก่านะครับก็ใช้หลักร้อย1ครั้งบวกด้วยหลัก10 1ครั้งบวก5คงที่นะครับ ส่วนสูตรที่จะนำมาจับกับสูตรนี้นะครับก็จะเป็นหลักแสน1ครั้งนะครับบวกด้วยหลัก10 1ครั้งและบวก3คงที่ เรามาเริ่มคำนวณกันนะครับ3บวก6นะครับเป็น9 9บวก5คงที่เป็น4นะครับ ได้4 5 6นะครับ สูตรที่2นะครับ4บวก6นะครับเป็น0 0บวก3คงที่เป็น3 4 5นะครับ ก็ไม่ประกบให้นะครับงวดนี้นะครับก็จับไปเลยนะครับผลรางวัลออก4 5นะครับ ก็ได้ตัวกลับตัวตรงนะครับ4 5 5 4นะครับ งวดต่อมานะครับ5บวก4เป็น9 9บวก5คงที่นะครับเป็น4 5 6นะครับ สูตรที่2นะครับ9บวก4นะครับ เป็น3 3บวก3คงที่เป็น6 7 8นะครับ ขออภัยนะครับผมผิดนะครับ มันต้องบวก3นะครับสูตรนี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ สูตรแรกบวก3นะครับ อันนี้ได้2 3 4นะครับ ก็ได้4 5นะครับก็สูตรนี้นะครับ ช่วงนี้นอนน้อยนะครับเบอร์นะครับ นี่นะครับได้4 5นะครับเป็นจับชูกตรงนี้นะครับ อันนี้ก็5บวก4เป็น9 9บวก3คงที่นะครับ เป็น2 3 4นะครับ ไปนะครับเละเนี่ยนะครับ2 3 4สูตรที่2นะครับ9บวก4นะครับเป็น3 3บวก3คงที่เป็น6 7 8นะครับ ก็ผลรางวัลออก36นะครับ ไม่งงนะครับเปลี่ยนเป็นบวก3คงที่นะครับทั้งสองสูตรนะครับ งวดต่อมานะครับ6บวก2นะครับเป็น8 8บวก3คงที่ได้1 2 3นะครับ สูตรที่2นะครับ2บวก2เป็น4นะครับ4บวก3คงที่เป็น7 8 9นะครับ ผลรางวัล2ตัวล่างออก38นะครับ งวดต่อมานะครับ8บวก4เป็น2 2บวก3คงที่นะครับเป็น5 6 7สูตรที่2ครับ8บวก4เป็น2 2บวก3คงที่นะครับเป็น5 6 7นะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก7 6นะครับ ทีนี้เรามาดูกันในงวดวันที่9นะครับ สูตรที่1นะครับ6บวก5เป็น1นะครับ1บวก3คงที่นะครับเป็น4 5 6สูตรที่2นะครับ0บวก5เป็น5 5บวก3คงที่เป็น8 9 0นะครับ จับประกบนะครับ48 49 40นะครับ58 59 50 68 69และ60นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ เป็นหนึ่งแนวทางนะครับให้สมาชิกทุกท่านได้นำไปพิจารณากันครับ ประจำงวดวันที่9มกราคมนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ